หนูจะไม่ได้เรียกมันว่าการรอคอย
อืม
หนูสำหรับหนูมันคือการเดินทาง
โอ้คำนี้อยู่ในหัวเมื่อกี้เลยพอหนูบอกอะ
ใช่มันคือ
อืม
มันคือ journey ของหนู หนูรู้สึกว่าทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง
ครับ อืม
มาอีกแล้ว
<laughs> ชอบที่บอกว่ามาอีกแล้ว
เออ มาอีกแล้ว เข้าไปได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่หน้าเก่งไง you ผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะถึงวันนี้มันไม่ง่ายเลย
ใช่ ใช่
for you
สำหรับหนูมันคือ journey ค่ะ หนูไม่เคยรู้สึกว่าทำไมทำไมทำไมเราไม่ได้เป็นนางเอกทำไมเราถึงไม่ดังสักทีทำไมเราไม่เป็นซุปตาร์หนู
อืม
ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้เลย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูใช้ชีวิตแบบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินทางไปกับเส้นทางของเขา ซึ่งหนูรู้ว่าวันหนึ่งมันจะมีเส้นทางที่มันจะถึงจุดหนึ่งแหละที่ this is the moment สำหรับหนู
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมามันไม่มีความหมายละครทุกเรื่องที่หนูเล่นมันมีความหมายในใจหนูเสมอทุกทุกนักแสดงที่หนูพบเจอเขา
เข้าใจครับเข้าใจครับ อืม
เขามีความหมายสำหรับหนูเสมออะไรอย่างเงี้ยเขาให้
ครับผม
lesson กับหนูทุกเรื่องเลย
มันมันมีจุดไหนไหมที่ใกล้เคียงกับคำว่ายอมแพ้บ้างไหม
การที่หนูไม่ give up แล้วยังเดินต่อ การที่หนูยังเลือกที่จะเป็นตัวเองในทุกวันอะไรเงี้ย มันคือการเชื่อในตัวเองว่า เราจะเดินไปในทางที่ที่มันโอเคสำหรับชีวิตเราอะอืม ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่เชื่อในตัวเองเสมอมา
อืมอืม